ทุกคน จ้า เด้อค่ะเด้อ FC ทั้งหลายมาวัดอันหนองคายเด้อค่ะเด้อนี่วัดพระธาตุ พระธาตุ ล่าหนองอันคือว่าพระปั๊บเข้าไปไหว้พระกันไป ฮ้อนแฮง ธาตุล่าหนอง โอ้ยปู่เอ้ยโศกหมานแต่เนาะลูกหลานได้เข้าแต่วัดแต่ช่วง แต่วัดแต่ว่าแต่เนาะ บุญหลายอีหลีได้เข้าแต่วัดแต่ว่า หิวน้ำอีกบ่บ่คังกิน
ฮ้อน
ฮ้อนแฮงอีหลี กินแต่น้ำไปทางใดเขาก็ซื้อแต่น้ำโคกเลี้ยงเลยสิพอแห้ง ก็คือไหว้ธาตุนำกันเด้อค่ะ
ไปเลยฟังเลย
ฮะ เดี๋ยว ถ่ายไปข้างนอกจักบาทก่อน ไม่ก็นั่งซ้ำแห้ง
ตอนแรก ผมพาลูกค้ามาเนาะแล่นแล่นเข้าเส้นนี่แหละ แล่นมาถ้าพูดไปตลาดเด้ ตลาดปลา
เออ
เดี๋ยวนี้พาเดียวมันเดี๋ยวมาได้มาจอดแถวนี้ละ แล้ววันนี้เขาว่าโอ้ที่นี่มันเกิด
เด็ก ประวัติเพิ่นลงได้นี่
โอ้
มีประวัติอยู่ พระธาตุ ศาลาพระธาตุกลางน้ำ เอ้ยเดี๋ยวลูกหลานจะมาคอยทำบุญไปดอกเด้อวันที่ 1ก็ให้โชคให้มาเด้อเด้อโอ้เอ้ย ตกลงไปเป็นยังไงเป็นตะฟื้นบ่เธอ ตกน้ำนี่มาสิซอยฟื้นไปหรือสิเป็นจังได โอ้ยยังบ่นั่นอ้าวข่อยซอยเจ้าเจ้าซอยข่อยเด้อวันที่ 1ข่อยโชคข่อยมาเด้อ
น้ำเนี่ย
ฮะ มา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  ข่อยซอยเจ้าแล้ว
หมอนุ่มพี่
เอาไปใส่ต้นไม้ตัว
เออ
ไปซอยเจ้าไปเจ้าซอยข่อยเด้อ
เอาไปลุ่มกันเลย เอาไปตั้งต้น
มันฮ้อนไหม
อันละตั้งต้นนี่
ตั้งโต๊ะก็เอาติดน้ำเจ้าซอยข่อยคือข่อย ครอบครัวลูกหลานข่อยเด้อเอาเอาเอา เอา ไปซอยเจ้าแล้วเจ้าซอยข่อยคือกันบาป ซอยกันเด้อ ไปปิดตายแล้วเจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวมันก็แห้งเออละ ไปละ เอาไปแล้ว เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็แห้งใจใจฮ้อน บินลงไปยังน้ำพุ่น โอ้ยข่อยว่ามาตายเนาะเจ้าเนาะ โศกหมานเด้อไปไปไปซอยกันไว้ที่หนึ่งให้โศกให้หมานได้ได้มาหาอีก เอาหมดแหม่ มดสิแหนข้อตัวนั้น
เอามาพี่ไปตั้งโต๊ะพี่ยัง
มดคิ้วๆเห็นไหม อยู่หันก็เห็นสิบ่ฮ้อน
มันก็ยังมี
ผีเสื้อไหมลูกมันตกน้ำ เนี่ย มันตกน้ำยายก็เลยเอามันขึ้นเห็นไหม เนี่ย มาดูชิมาดูชิ
ตัว
นั่น ตกน้ำจนเปียกหมดเลย คนก็เหมือนกันไปใกล้น้ำ
ตัวนี้กับแม่ไหม
โอ้ยมันพอแห้งแล้วมันพอแห้งแล้วมันจะตายแล้วตัวนั้นน่ะ
ไม่ได้เด้ จุกน้ำไหม
มันจุกน้ำอยู่
คนไปใกล้น้ำก็ไม่ได้เด้ลูกตกน้ำ
ไปแล้วไปแล้วเออแล้ว
ใช่ล่ะ
ให้มันลงต่ำแล้วเดี๋ยวก็แห้ง
ใช่ล่ะ
อันนั้นนี่น่ะกำลังสิไป
หมดแล้วนะ
มดสิกัดมัน
เออแล้วอยู่ไว้จังซั่นล่ะ
ต้องเอาจนมันปล่อยมัน บินได้ก็ละ เห็นไหมลูกเห็นไหม
มันอื่นพุ่นน่ะตัวเข้าพุ่นแล้วก็
<laughs> ความเก่ามันสิตายได้ยัง
ตัวระวังตก
เห็นไหมลูกเห็นอยู่ในโทรศัพท์ไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวมันก็ไปได้
บ่เห็นหรอก
ปีกมันยังไม่แห้งมันก็ไปไม่ได้
แต่ก่อนก็เป็นเห็ดอ้อยมอยอยู่เลย
กลัวมดจะกินมันเลย ทำไมไม่ไปโรงเรียนอ่ะอ้วน
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
ได้ยินไหม
ไปหรือยัง
มันไม่มีตา
นี่แต่มันก็เปียกน้ำไงเหมือนคนไปใกล้น้ำก็ตกน้ำตาย ไม่มีคนช่วยก็หายใจไม่ออก
ที่มันตกน้ำตรงไหน
นี่ไงตรงนี้ไงตรงปู่พญานาค
เขาจะน่ากิน
แม่ปู่พญานาคก็ไม่กินปู่พญานาคก็ใจดี แต่น้ำก็ไม่ใจดีนะน้ำตกน้ำทีไรก็ตายหมดทุกคนเดี๋ยว
ครับ
ผีเสื้อก็ตายนี่เห็นไหม
กินไหมนี่กินไหมเนี่ย
แกน้ำไปกินกับแม่เร็ว
ไม่
กินก่อนมันจะเก็บท้อง
อันนี้ของแม่ไม่ใช่ของปลาของแม่
ไม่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 
อาปากก่อนอาปาก อาปาก กำลังจะฟื้น
แต่ตามันบอดจ้ะ
มันไม่บอดค่ะมันก็ไปได้อยู่แต่มันเปียกไงตัวมันเปียก ต้องเอาไปใส่ต้นไม้เตี้ยๆกัน นี่พุ่มไม้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเอาไปใส่ก็จะบินลงน้ำอีกไหมเนี่ย จะบินลงน้ำอีกหรือมั้ง
ไม่เอาน้ำเปล่า
รอดไหมรอดไหมรอดไหม
ซื้อน้ำเปล่ามากินเอามา
ไม่ได้ทางนั้นลูก
ไม่ต้องกินน้ำเพราะ กินเป็นน้ำโค้ก
มีตัวนู้นขาด
ปีกมันติดไม่มันไม่ขาดมันติดมันเปียกน้ำไง
เหยียบเลย เหยียบเงาแบบนี้มีแบบ
แม่
ปีกมันเปียกน้ำ
ทำไมไม่ตัวนู้นมันเหลือแค่นี้
ฮะ
ปีมันเหลือแค่นี้
มีสองอันอยู่มันติดน้ำไง มันติดน้ำมันก็เลยยังไม่ออก
ตัวนี้มันแตกเปล่า
ฮะ
ตัวนี้อ่ะ
เป็นอะไร
ตัวนี้ปีแค่นี้แตกเปล่า
นั่นไงมันติดกันอยู่นั่นข้างนั้นเดี๋ยวยายจะดึงออกให้ดูให้มันผ่านไปทางนั้นก่อน ให้มันฟื้นก่อน อมเพียงอมเพียงหายเร็วๆบอกกันก่อนอมเพียงอมเพียงกันเร็ว
มันไม่สนใจ
อ๋อมันไม่สนใจเหรอทำไมมันไม่สนใจคน
มันคือสัตว์
โอ้สัตว์มันก็สนใจคนหน่อยตัว คนก็ได้ช่วยมันอ่ะ คนน่าช่วยมัน
ยาขัน
เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวเอามันขึ้นก่อนมันบ่รอดไม่ได้ เอามันขึ้นอีกก่อน ไปใส่ต้นไม้ก่อนลูก
ให้ดู
เอามันไปใส่ต้นไม้ <laughs> อยากนะผีเสือได้บาดกันอยู่ดีปะว่าดี เอามันไปใส่ต้นไม้ก่อนลูกเดี๋ยวมันจะ นี่ไงปีกมัน ปีกมันก็ติดน้ำอยู่นี่ไงข้างนึงนี่เห็นไหม นี่นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้นั่น ด้านนี้มันก็เปียกน้ำอยู่นี่
ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
นี่ไง
ใส่ตัวนี้
ใส่รองเท้า
นี่ไงเดี๋ยวเอาไปใส่ต้นไม้ก่อนเด้อลูกเด้อ ห่มเด้อห่มเด้อเอามันไปใส่น้ำก่อนเอามาใส่ต้นไม้ก่อนกำลังฟื้น ไป
ใส่เกลือ
ช่วยกันช่วยกัน
มากินกับแม่นี่นะมากินกับแม่ไปใส่รองเท้าก่อน
ไปให้มันหาย อย่าตายเด้ออย่าตายเด้อ ชีวิตข่อยก็ให้ดีๆมีคนซอยเหลือคือเจ้าเด้อ พี่เสือเอ้ย ไผบอกอยากไปลงน้ำเหรอเอาจับอันนี้อย่ามาจับคน จับต้นไม้อย่าแสดงไปบินใส่ต้นน้ำอีกเด้อบัดนี้ ไป อย่าไปตกน้ำอีกนะบาดนี้ ตัวมันอยากไปหาตกน้ำตกนี่ไม่ค่อยได้ซอยเจ้า ค่อยได้ซอยเจ้า พุ่นน่ะ วัดกลางน้ำพุ่นน่ะ พระธาตุกลางน้ำ โฮมเฮาบ่ได้เอามาเด้หั่น ว่างอยู่หม่องเก่า เพราะวันบ่มีมือข้าจับผีเสื้อไปซอยมันอยู่ ธาตุกลางน้ำจ้ะปู่เอ้ยลูกหลานขออนุญาตถ่ายปู่เด้อค่ะเด้อ พระธาตุกลางน้ำพุ่นนะคะ ปู่เอ้ยลูกหลานขออนุญาตถ่ายปู่เด้อค่ะเด้อธาตุกลางน้ำ เอ้า ทำไมมองไม่เห็นล่ะลูก <laughs> ปู่ไม่ให้ถ่ายเหรอ มองไม่เห็นปู่เลย ปู่ไม่ให้ถ่าย <laughs> ติดเราบ่ได้ติดเราบ่ออกติดเราบ่ได้เลยเป้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายปู่เนี่ยบ่เอาไปเฮ็ดเสียหายดอกจ้า
ไป มันอยู่ไกลมั้งซูมเข้ามาดู
ขยายชุ่มขล้อมบ่ได้อ่ะ กี่นี่ติดมากก็เลยเป็นเอียเนี่ยเห็นบ่มันล็อกเลย
ซูมไหม
ซุ่มเหล่านี้ล็อกเลยกางหงเข้ามาดู
แต่ให้ดูหน่อย
ให้ดูหน่อยไม่ได้ไงลูกปู่ยายก็ดูปู่
ซูมเข้ามาดีดู
อันนี้มันหลุดว่าเสียบ เสียบอันนี้ขาหลุด
ซูม
เนี่ยซุ่มเรามันสิมีตัวล็อกออกเลยนี่เห็นบ่กี่นี่ซุ่มเรา
กับ ปลดล็อกตัว
มันปลดบ่ได้ คลิปนี้ก็สิได้เอาออกแล้ว คลิปนี้ดีก่อนนะคะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาออกมาได้สิซุ่มปูกลางน้ำปูบ่ให้ทายบ่นี่แป๊บ